สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะครับตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม MetalGear ภาคที่ 5 นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตัว character Snake ของผมนะฮะเต็มไปด้วยเลือดนะฮะยังไม่ได้กลับไปที่ฐานทัพของเรานะฮะ มันจะมีอ่างอาบน้ำให้เราอาบครับ <laughs> แต่อันนี้ยังไม่ได้กลับไปเลยฮะก็เลยโอเคปล่อยให้เลือดเลอะไปก็แล้วกันนะแต่ว่าเขาก็ยังนี่ฮะไม่งอกนะครับเขายังปกติอยู่โอเคเพื่อไม่เสียเวลาครับลุยเลย mission
Please select a mission.
ตอนนี้ mission ที่ 10 mission ที่ 10 ครับโอเค ลุย ขออ่านรายละเอียดก่อน <laughs> มีช่วยตัวประกันนะฮะ โอเค ถ้าจะตัวประกัน
Mission accepted.
เกิดได้ 2 จุดที่ปลอดภัยมีจุดเดียวโอ เค
Heading to Afghanistan.
นึกไม่ออกครับว่าฉากแบบไหนเอาอาวุธเซตเดิมก่อนก็แล้วกันนะ โอเคเซตนี้แหละ แล้วก็กลางคืน
Deploying.
โอเคลุยกันครับ
ラマーハーテ宮殿に囚われた一人の捕虜を回収するんだ。仲間からマラクと呼ばれる捕虜だ。まずはターゲットの写真を端末で確認してくれ。
โอเค
マラクはソ連軍に拉致され、ラマーハーテ宮殿の廃墟に捕らえられた。
ให้ดูภาพเป้าหมายก่อนว่าใช่ตัว ที่เราต้องเข้าไปช่วยไหม
その後、彼の故郷は爆撃で消え失せたらしい。彼の家族も一緒に。ソ連軍の焦土
เหมือนกับว่า
作戦だ。依頼してきたのはターゲットの父親。
ครอบครัวโดนฆ่าไปหมดแล้วนะฮะ ให้เรามาช่วยเฉลยศึกคนหนึ่งครับ
いや、正確には父親の遺言だ。
โอเคเป้าหมายเราคือตรงนี้
なお、他の捕虜も回収できれば報酬は上積みされる。
มี2จุดมีฐานนี้ด้วย มาร์กไว้ก่อน
他の捕虜をどうするかはあんたの胸に聞いてくれ。
อ๋อก็ประมาณว่ามีเฉลยศึกคนอื่นด้วยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะช่วยหรือไม่ช่วย โอเค ลุย
どうかお気をつけて。
รถจิ๊บ ก็คือจะมีเฉลยศึกตัวหลักนะฮะ1ตัวแล้วก็ตัวอื่นๆอีกน่าจะประมาณ2ตัวได้นะเมื่อกี้ดูจากรายละเอียด mission แล้ว ติดไฟ เฮ้ยอ๋อฉากนี้อย่าเพิ่งเอ้ยเฮ้ยเอ้ย พวกทหารเวร ไอเวน <laughs> เรียกมันไอเวนโอเค จับน็อกให้หมด เอาเฮ้ยไม่โดน1คน โอ้มือไม่แม่นเลยเว้ยเดี๋ยวนี้ อ๋อฉากนี้นึกออกแล้ว เดี๋ยวต้องรีบครับเดี๋ยวตัวประกันตัวอื่นจะตายโอเคโอเคพอจะจำได้ละขอเช็คเลเวลพวกมันก่อน อันนี้ B โอ้อันนี้เอากลับบ้าน แล้วก็เตะ นอนลงไป โอเค เดี๋ยวตัวประกันหลักปล่อยไปก่อนกันแล้วกันเฉลยหลักอะ
受け取った。あとはラマーハーテキュターゲットはその拠点にいるはずだ。
โอเค มันจะมีรถถังด้วยครับระวัง นี่ อันนี้รถถังอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เฉลยจะอยู่ในรถจิ๊ป นี่ฮะ
いたな。
โอเค
そいつがターゲットだ。
ส่วนเฉลยตัวอื่นเนี่ยอยู่ในบ้านอยู่ในตึกครับถ้าเราช้า ตัวอื่นจะโดนฆ่าตาย โอเคยิงแขน ยิงแขน อันนี้ยิงหัวได้เลย มี sniper อยู่ข้างบนนะฮะระวังแถวๆหอคอยนั่นไง เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไอชิ้นนี้เห็นเรา โอเค โอ้เกือบ sniper อยู่บนหอครับระวัง จัดการ sniper ก่อนได้ปะ เพราะมันจะมีตัวประกันตัวอื่นเนี่ยมันจะไปฆ่าด้วยไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน น่าโอเคดีด็อกสแกนให้เราละ เอาไงดี เอาไงดีเอาไงดี ทหารตัวอื่นเรายัง mark ไม่ได้ด้วย ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน ช่วยตัวประกันคนอื่นก่อนครับ โดนหมวกมัน นั่นน่ะมันจะเดินไปฆ่าตัวประกันละ ปีนได้ปะวะจำไม่ได้แล้วมันเข้าทางไหนได้บ้าง โอเค ไอ้พวกนั้นปล่อยไปก่อน โอ้ยชิ้นนี้ใส่เกราะด้วยอันนี้ใส่เกราะไว้เดี๋ยวค่อยมากระทืบมันทีหลัง โอเคโอเค รอตามมันไปตามมันไป เฮ้ยว่าไง จะไปไหน นอนลงไป โอเค สแกน โอ้กระจอก เอาเฮ้ยกดผิด โอเคโอเค ให้มันนอน นี่ไงมาได้จังหวะก็ล็อกเข้าทางเราครับ <laughs> แล้วก็ชวนมันคุยหน่อย โอเค พลังเท่าไหร่ ใช้สเกลเตอร์วัดครับ <laughs> โอเคพลังเยอะเอากลับบ้าน เดี๋ยว ขึ้นข้างบน โอเค ทรายมาพอดีครับช่วยเราได้ มันเห็นเหรอเห็นก็ สอยเข้าให้เฮ้ย โอเค
回収する。了解だ。
ยังไม่ alert ครับยังไม่ alert โอเค โอเคช่วยหมดทุกคนครับ อันนี้พลังเท่าไหร่ เอากลับบ้านไปก็เอ้ย ตรงนี้ไม่โดน ไม่ได้มีหลังคา ทางเข้าอยู่ด้านไหนวะเนี่ย ตรงนี้ช่วยได้เลย เอาเฮ้ยไม่ได้เหรอ เอามีหลังคาโอ้โธ่ โอเคตรงนี้ล่ะ นี่ก็ไม่ได้อีก โอเค รูงี้เอารูหนอนดีอ่ะ <laughs> คือรูหนอนมันก็สบายดีครับมัน วาร์ปได้เลยอ่ะนะ เอาเฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ย มีติดอะไรเนี่ยโธ่เดี๋ยวของ เอาเฮ้ยมันมีตัวตื่นแล้วมันมีคนตื่น
了解、回収する。
โอเครีบแล้วต้องรีบแล้ว เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว มันเริ่มตื่นกันแล้วครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง น่าจะลงด้านนี้ได้เลย ถึงยัง โอเคขโมยของ มาแล้วอย่าร้อง เฉลยศึกยังเหลืออีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยวไปช่วยมัน ว่าไงทหาร ใจเย็นๆแล้วก็เล็งหัวมัน เอากลับบ้านให้หมดเอาเฮ้ยตื่นแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ตกใจ อันนี้ก็ตื่น จับทุ่มให้หมดสเกาเตอร์วัดพลัง เอากลับบ้าน โอเค ช่วยตัวประกันอีกตัวหนึ่ง
受け取った。あとは任せろ。
มาเพียบเลย โอเคเคลียร์ ทีนี้เมื่อกี้พลังเยอะเอากลับบ้าน ไอ้ทานสองตัวที่พลังเท่าไหร่ S เอากลับบ้าน
回収する。
AA เอากลับดีไหมว่า AA เฮ้ย นี่ไง โอเค
了解、回収する。
โอเครถเราจอดอยู่ไหนเอ่ย จอดอยู่นู่น นี่กระจอกครับ เหลือมึงอยู่2ตัวช่างมันไปละ เฮ้ยโถ่เอ้ย ตัวไหนเห็น โอเค ไปละ ไปช่วยกันแล้วครับ รู้สึกจะมีค่ายทหารวะ โอ้เยอะเยอะเยอะใจเย็น ผมขอใช้ นี่เลยก็แล้วกันสายฟ้าเสกใส่หัว ทีเดียวฮะ เอ้าปะโถ ต้องชาร์จใหม่อีก <laughs> เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันสงสัยแล้ว เมื่อกี้เดินชิดกำแพงเกิน โอเค เรียบร้อย เช็คพลัง A A S S A O S กลับบ้าน โอ้พลังเยอะดีฮะตัว สีเหลืองหมดชอบ โอเคไปต่อ พยายามอยากให้จบให้ไวด้วยจะได้ไม่เสียเวลาครับ โอเคถึงแล้ว อันนี้ก็ค่ายใหญ่เหมือนกัน ว่าไง พวกลาดตระเวน S S โอเคพลังสวย ไม่โดน โอเคโดน2ตัวแล้ว โอเครับ ยิงแขนฮะมันใส่เกราะนะฮะยิงไม่เข้านะต้องยิงแขนหรือยิงขาอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยเอาโอเคเอาไปเอาไป โอเครับ
ヤオウブ補給基地。ターゲットの位置は特定できている。あとはどう近づいて、どうやって連れ出すか。状況をよく見て慎重に計画を立ててくれ。
<laughs> ขโมยทหารกลับบ้านให้หมดเลย เอาไปกดพิษเดี๋ยวมึงตายตายเลย <laughs> โทษทีโอเคไปต่อไปต่อ จับโยนลงมาฮะตายหาเลย โอ้ยไอ้นั่นใส่เกราะ ใส่เกราะใช้พวกแก๊สได้นะ ไอ้นี่ใส่หน้ากากกันแก๊ส โอเคตัวประกันอยู่ข้างในสุด ตรงนี้ขึ้นเอ้ากดผิด นี่ขึ้นด้านนี้ฮะ เอาให้มันวงตื่นนะ เอกระจอกไม่เอา เสียเวลา ข้างหน้ามี2ตัว เฮ้ยมันจะฆ่าตัวประกันมั้งวะ คงไม่ฆ่านะ โอเคโอเคอันนี้ตัวประกันหลักฮะมีสี เหลืองๆด้วยมันกำลังทรมานอยู่เลย นี่ให้มันมาสนใจตรงนี้ให้มันมาสนใจตรงนี้ มาเด้ แล้วก็ ผมมีปืนอันนี้อยู่แก๊สสลบ มีแก๊สสลบอยู่วางล่อแม่งเลย เดี๋ยว มา ใช้เรียกยังไงว่าจำไม่ได้ เนาะ อ๋อนี่ เรียกมันมาเรียกมันมา มาแล้วหนึ่ง แล้วมันมีหน้ากากกันแก๊สป่ะวะเดี๋ยวดูก่อน มีหน้ากากกันแก๊สด้วย เฮ้ยไม่โดน โอเค ข้างหลังมาละ เดี๋ยววงแม่งแตกแน่เลย เฮ้ยผมจะโดนแก๊สตัวเองป่าวะ <laughs> กลัว มาเพียบเลยมาเพียบเลย วาง มา เราไม่อยากฆ่าใคร <laughs> โดนอีกสองโอเค ให้มันรู้ตัวกันหน่อย จะได้วิ่งกันมาฮะโดนแก๊สเรา โอ้ยนั่นเอสด้วยเอากลับบ้านกลับบ้าน
受け取った。あとは任せろ。
เอาตก นี่แหละอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งฮะรอทหารออกจากค่าย <laughs> มาละมาละมาละเดินโง่มาละ วู้ฮู้ นี่ฮะ เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งรอให้พวกมันมา อันนี้พลังเท่าไหร่ SS ด้วยเอากลับบ้านให้หมดเลย งงงงงง เอาเฮ้ย ยิงไม่ได้ เดี๋ยวมันบอ
回収する。了解だ。
นี่ไงบอ อันนี้ก็ยิงขาไป มาละมาละมาอีกตัวหนึ่งละ เฮ้ยไอ้นี่ใส่เกาะอันนี้ใส่เกาะ ใส่เกาะใส่เกาะ ใส่เกาะเอาแก๊สไหม โดนป่าวะไม่โดนโอเคโดนโดน ผมว่าผมใช้สตันเลยได้ละ ชาร์จละ ที่เหลือเฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> โอ้ยเกือบ โอเคอยู่เป็นกลุ่มได้อยู่เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่ม อยู่เป็นกลุ่มก็อัดทีเดียวครับยกตีเลยมึง โอเคสเกลเตอร์วัดพลัง S อันนั้นห่วย โอเค S 2ตัว อีกตัวนึง ไอพวกโดนสตันนี้หลับยาวเลยนะ นานมากฮะว่าจะฟื้น น่าจะหมดแล้วมั้ง ขโมยรถแม่งเลย มีตัวฟื้นเหรอ ตัวฟื้นเหรอมึง ใครให้ฟื้น โอเคเอากลับบ้าน โอเคครับภารกิจหลักเราลุยต่อ ชกด้วยกำปั้น <laughs> คอแทบหักอะดูดิ พลังเท่าไหร่ S เอากลับบ้าน เหล็กตัวหนึ่ง เอาให้จะชก โอเค จัดการน็อกเอาท์หมดทั้งค่าย S เอากลับบ้าน โอเค ผ่านไปด้วยดีครับเดี๋ยวมาช่วยตัวประกันตรงนี้ก่อน กดสามเหลี่ยมกันจะยิ่งปลดล็อกไวนะ เออรู้แล้ว รีบครับผมรีบ <laughs> ผลักแม่งลงไปเลย โอเคกดผิดกดผิด โอเค ดีด็อกนี่จะผลักประตูเข้ามาทำไม เอากระเด็นอีก โอเค ไม่ได้ตั้งใจครับ โอเคตัวประกันหลักเรา ตัวประกันหลักเราน่าจะบาดเจ็บด้วยมั้งมีของให้ขโมย
Analysis complete.
เอ๊ะใช่ป่าวะ ใช่ใช่ใช่ โอเคเมื่อกี้เราสแกนไปแล้วทำไมมันไม่ขึ้น
怪我がひどい。プルトン回収は無理だ。
โอเค
ヘリで回収するしかない。ボス、バンマスでヘリを呼ぶんだ。
มันบอกว่าไอ้เฉลยคนนี้มีบาดแผลหนักครับ
ターゲットを運んでくれ。
ไม่สามารถใช้บอลลูนได้ให้เรียกฮอมา โอเคเรียกฮอ เฮลิ pick up
Please support helicopter requested.
ระหว่างรอก็ มีทหารตัวไหนเราสามารถเอากลับบ้านได้อีกก็ นี่หนึ่งตัว
Analysis complete.
AA เอากลับบ้านก็ได้วะ เฮ้ย มีทหารอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งเหรอ
了解、回収する。
ไม่รู้จะทำอะไรครับ ยิงเล่น หลับ <laughs> หลับแบบงงๆอ่ะอยู่ในบ้านเฮ้ยไม่หลับเหรอ เฮ้ยไม่หลับเว้ย อ่ะอีกสักลูก ไม่หลับแต่ว่ามันมีหน้ากากอยู่ โอเคพอเรามาละ โอเคกลับบ้านเราครับ
ターゲット回収。
เอาเฮ้ยไปด้วยไปด้วย
ボス、ホットゾーンを離脱してくれ。
โอเค
Mission info has been updated.
ฮ่า โอเคภารกิจนี้ยาวนิดนึงฮะนะไปหลายเมือง วู้ฮู้ยิงฮ่ายิงฉลองกันหน่อย <laughs> โอเคได้แรงอะไรเอ่ย
Extraction arrived at Mother Base.
เนี่ยช่วยชีวิตคนได้บวกอีกตั้ง120
ミッション完了だ。
โอเคได้ S ครับก็ยังดีฮะโอ้ใช้เวลาต้อง22นาทีฮะโอเคค่อนข้างที่จะนาน โอเคขอตัดจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอใน mission ต่อไปกันนะครับ